คุณให้ผมเอ่อสอนขับรถไหมวันนี้
ก็ใช่
คุณก็ต้องมีอย่างแลกเปลี่ยนกับผมดิ
ไม่ครับ ครับวันนี้จะเป็นการขับเกียร์โปของผมครั้งแรกนะครับในชีวิต
มันจะมีสามอย่าง เข้าใจไหม
เออ
ฟังฟังฟัง
เอากูกระฟังอยู่นี่เอากูกระฟังอยู่นี่ ครับใช่ครับกระบะสิ
ทุกทุกคนรอดูนะขากลับผมจะให้มันลองขับดูว่ามันจะขับได้หรือเปล่า
ชิวๆอะครับ
ชี้นี่
งูคันสีดำใส่เขาเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกตัวมาเขาอะตัวไม่ต้องกลัวใครว่าตัวหรอก
เฮ้ยมึงต้องแยกขี่ตรงนี้สิ
ตรงนี้แหละ
โอ้ยนู่นข้างหน้านู่น
มึงกลัวเป็นอยู่เหรอ
เออ
โอ้ย
กูอยากไปตำรถเขาไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปอย่าไป
มึงมึงต้องเหยียบเบรกก่อนนะ
ไปเบรกแล้วไปแล้ว
เอ้ยค่อยเหยียบเออ ค่อยเหยียบนะ
ตายแล้วกู
อย่าไปร้องเขาร้องก็เหมือนผู้หญิงเลยมึงอ่ะ
ปักนุก
ค่อยไป
ก็กูค่อยๆไปอยู่นี่
โอ้ยกูสั่นนะมึงดิ เหยียบสุดแล้วก็เหยียบเบรก ดับเหยียบสุดๆดับแล้วครับผมทุกคนค่อยไป ไม่มีรถมีรถเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยชิบหายแล้ว
พากูมาดับตรงสามแยกอีกแล้ว โอ้ย เออค่อยๆขับค่อยๆขับ อันนี้ไหม โอ้ยเดี๋ยวจับมือพร้อมครับมือ
ปักนุกปักนุก
มือใจ
สิ
เบรกน้อยอย่าเบรกน้อย
เหยียบอยู่เนี่ยมึงเห็นมันนี่
เบาๆนะไป
เอ้ยเห็นอยู่นี่มึงเห็นมันเนี่ย
โอ้ เก่งตามโอ้โหสุดยอดเลย ยาฮู เฮ้ยบักไปมึงขับดีๆด้วย
สลับเกียร์อีกด้วยสลับเกียร์อีกด้วย
เอาเอ้ย เนี่ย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 มึงแท็กซี่แหละมึงเป็นแท็กซี่แหละ
แน่บ่เห็นแน่
ดูครับดูมันพาผมมาทางนี้ครับผมทุกคน โอ้โห มึงเพิ่งมึงเพิ่งขับรถแบบเนี้ยมึงมาทางแคบอย่างเงี้ยเหรอแต่
กูไม่รู้จักทาง
แต่เบรกหน่อยแต่เบรกหน่อยแต่เบรกหน่อยซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปโอ้โอ้ดับอีกแล้วครับผมโอ้ย เฮ้ยออกไป
เอ้ยเก๋วะ
มึงขี่เอาเอา โอ้มึงหยาบอีเลียมึงหยาบมึงกูอีกตอนนี้หยาบครับ
อืมสิ
อ๋อคืออะไรเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย มีรถมีรถนะไปไปมีรถมีรถ
กูเห็นแล้ว
ทุย บักไป มึงเหยียบแห้งแท้
เอากูเคยเหยียบผิดเมื่อกี้ว่าเขาจะสับขี่
โอ้ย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 มึงขี่ค่อยสิไป โอ้ กูปวดตับไปหมดเลยเนี่ย บาย สุดยอดครับเกือบตาย